สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่นี่ครับ ป่าหญ้าเนเปียครับนี่ มื้อนี้มาใส่หนูครับ <laughs> ใส่อยู่ประมาณห้าหลังครับพี่น้อง นี่ครับ สวนหญ้านี่ของผมเองครับนี่ แต่ว่าบังเอิญมาเห็นหนูครับ เลยสิมาจัดการมันครับนี่ <laughs> เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่ออ้อยครับ <laughs> ไปครับ มานี่มาลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่ครับ เบิ่งหลังแรกของเฮาครับพี่น้อง หลังแรก สิมืดๆ แน่นะครับพี่น้อง บ่มีโตครับ ช่วงนี้ก็หายากแล้วครับ <laughs> เบิดฤดูกาลหาหนูล่ะ ไปเบิ่งหลังต่อไปแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ก็คือเก่าครับ โอ้ย สองหลังผ่านไปครับพี่น้อง บ่ทันเห็นโตครับ ใช่ละครับ มีโตครับพี่น้อง นั่น เรียบร้อยครับ ผมว่าแล้ว มากินหญ้าผมครับ จัดการเลย นี่ <laughs> ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง ไป ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หนูสิงครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> ตายขมับเลย <laughs> หนูสิงครับ หลังนี้บ่มาครับพี่น้อง ใส่เพิ่นมีตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> เอา ได้โตแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ กลับใส่ห้าหลังครับ นี่ครับพี่น้อง หมานครับ หมาน กับดักห้าหลังกับเหยื่ออ้อยครับ นี่ครับ ไม้ป่าหญ้าเนเปียครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับพี่น้อง มาแป๊บๆ <laughs> พอได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ วิธีการใส่หนูครับ มื้อนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ